เข้ามาสู่เมนู A2 แล้วนะครับ ยังเป็นเรื่องทางแก้อยู่นะครับ เป็นเรื่องแนวคิดแล้วก็ทางแก้อยู่ ก็คือตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ว่าแผนธุรกิจของเรามั่งแล้ว คราวนี้ผมจะมีแทรกอยู่เรื่องหนึ่งตรงที่ว่า Attraction marketing เนี่ย คืออะไร แล้วตอนนี้คนนิยมเอา Attraction marketing มา ในการแก้ปัญหาการทำธุรกิจเครือข่าย ผมบอกว่ามันจะทำให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เดี๋ยวค่อยดูนะว่าจริงไหม ลองดูนะครับว่า Attraction marketing ระดับโปรเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูเป็นฉากๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ย้อนไปนิดนึงถ้าคุณไม่รังเกียจเงินจาก mlm นะครับ ก็ตามผมมาแล้วก็ใช้วิธีการที่ผมกำลังจะบอกให้ตอนนี้นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับว่าเรามาปรับสถานะก่อน เมื่อกี้เราสถานะเราเป็นคู่สัญญานะฮะ แต่เราไม่ได้ทำตัวเป็นคู่สัญญาเลย เราทำตัวเป็นแค่ทำงานตามแผนของบริษัทเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าเราปรับเป็นคู่สัญญาแล้ว วิธีการเดิมๆเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมฮะ จากการที่เราเนี่ยเน้นขายของกระจายสินค้าแล้วก็ชวนคนมา เป็นคนกระจายสินค้าอยู่ในสายงานเรา หรือไม่เราก็ขายแผนธุรกิจ เราต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ลองดูบทบาทตรงนี้นะฮะ เราเริ่มมีความกล้าแล้ว เริ่มชี้กลับไปแล้วว่าฉันต้องเป็นแบบนี้นะ ฉันจะทำงานด้วยแผนของฉันเอง ฉันจะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยตัวฉัน เห็นไหมครับ พลังเราเริ่มเกิดแล้ว เริ่มโดดได้แล้วนะฮะ ตัวเราต้องเท่ากันแล้ว กล้าๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ ฝืนใจตัวเองนิดนึงนะครับ ปลุกกำลังใจตัวเองขึ้นมาว่าเรากล้าเปลี่ยนนะครับ กล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรารู้ปัญหาแล้วนี่ เราก็รู้สาเหตุของมันแล้วว่า ทำยังไงเราถึงจะพ้นจากความล้มเหลวนะครับ เราก็ต้องทำตัวเป็นคู่สัญญา แน่นะทำแน่นะอ้าวมาดูกันต่อ นะครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร มีแผนธุรกิจให้ชัดเจน สำคัญมากนะครับ เรื่องมีแผนธุรกิจ แต่แผนธุรกิจเนี่ย เราเขียนได้ ต้องมีระบบปฏิบัติการรองรับ เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นนักคิดแต่ไม่เป็นนักปฏิบัติ คนจะเป็นนักปฏิบัติต้องวางระบบปฏิบัติการก่อน แล้วถึงจะทำงานตามระบบปฏิบัติการ ฟังแล้วซับซ้อนนะครับ แต่นี่คือความถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ระบบปฏิบัติการคืออะไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันฮะ ระบบปฏิบัติการเนี่ย ถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ย เหมือนกับระบบปฏิบัติการ OS ใน Windows นะครับ OS ใน Windows เนี่ย ถ้าไม่มี OS ตัวนี้ Word PowerPoint Excel ไม่รู้จะไปทำงานกับอะไรใช่ไหมครับ โปรแกรมเยอะๆ ที่เขาเขียนกันมา มันไม่มีที่ลง ระบบปฏิบัติการก็เหมือนกันครับ อาจจะคล้ายๆกับแนวคิดของการทำงานนะครับ ที่จะรองรับแต่ละขั้นตอน ของการทำงานอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นขั้นตอนของการทำงานอย่างชัดเจนมันมีอยู่ 3 ขั้น ขั้นแรกก็คือขั้นของการตลาด ตรงนี้ผมเตรียม Attraction Package ไว้ให้ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อันที่2เนี่ยขั้นของการผลิต ผมเตรียมเวิร์กช็อป อย่างสุดยอดเลยเอาไว้ให้ ส่วนขั้นของการที่ว่าคุณผลิตแล้วเนี่ย คุณจะให้ผลผลิตของคุณเนี่ยเป็นสาขาที่ออกลูกหลานได้ ผมมีออฟฟิศออนไลน์ไว้ให้คุณบริหาร ผมยืนยันระบบปฏิบัติการของเราสุดยอดมาก นะครับ เราดูปฏิบัติการโดยรวมเนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ การตลาดนะครับ แล้วก็ไปการสร้างผลผลิต แล้วก็บริหารผลผลิตให้เกิดเป็นสาขานะครับ การตลาดเนี่ยจะสำคัญที่สุด ซึ่งเราจะทำงานกันเป็นหลักของอาชีพเราเลยนะ คือการสร้าง traffic traffic แปลว่าการจราจร การจราจรที่ไหนครับ ที่มีอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยแหละ คนเขาคลิกไปคลิกมา search ไป search มา ในที่สุดเจอเรา เห็นไหมครับ คือเราอยู่ในเส้นทางของการจราจร ซึ่งคนพบเห็นได้โดยง่าย นั่นคืองานของเราที่เราจะต้องทำกันตลอดเวลาที่เรายังทำธุรกิจออนไลน์อยู่ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเขาเห็นเราแล้วเนี่ย เราต้องสร้าง relationship กับเขาได้ ตรงนี้เรามีระบบ email marketing เข้ามา เป็นอีเมล auto responder โอ้ อันนี้ของเราสุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ หลังจากอีเมลแล้วเนี่ย ให้เขาเห็นตัวตนของเรา ตัวตนของเราเนี่ย แทนที่จะเป็นเว็บแบบมือใหม่หัดเขียน เว็บของเราเนี่ยเป็นเว็บที่มือโปรเขียนมาเพื่อแบ่งกันใช้ เพราะนั้นเราเลยเรียกว่า web media นี่ครับ คนเขียนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือตัวช่วยกลยุทธ์นะครับ ที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ย ผมมีให้ เหลือกินเหลือใช้เลยครับ เรื่องกลยุทธ์พวกนี้ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรที่เราแก้แล้วไม่ทะลุนะครับ เราแก้ได้อย่างทะลุตลอด เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเรา เราจะสร้างคนให้มีรายได้เกินกว่า 50,000 บาทต่อเดือนอย่างตลอดชีพ นั่นคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ว่าผมจะต้องสร้างคนที่ทำรายได้แบบนี้ เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ แต่เราจะไม่ทำด้วยการใช้แรงกายนะครับ เราจะทำด้วยระบบ และกลยุทธ์ต่างๆ การเขียนแผนธุรกิจทั่วไป นะฮะ อันนี้ผมอธิบายพื้นฐานก่อนว่า เวลาเราจะทำธุรกิจเนี่ย แผนธุรกิจของเราเนี่ย เราต้องบอกได้เลยว่า ลักษณะของ การประกอบการของเราเนี่ยเราทำอะไร และเรามีวิธีการทำงานยังไง รายได้เรามาจากทางไหน แล้วรายจ่ายมันเยอะแค่ไหน มีผลต่อรายได้เราแค่ไหน ถ้ารายจ่ายสูง นะครับ เรามีวิธีแก้ยังไง เพราะฉะนั้นการเติบโตจะเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละไตรมาส ความเสี่ยงคู่แข่งนะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการต่างๆ ทางภาคการตลาด เราศึกษาผลกระทบไว้มากน้อยแค่ไหน ผลกำไรในลักษณะของ Margin หรือ Net Profit เราคิดคำนวณออกมาได้จากอะไร เรื่องพวกนี้คนที่ทำ Financial Analysis ตัวนี้จะรู้เรื่องพวกนี้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่เขียนแผนให้แบงค์เนี่ยนะครับ เขาจะต้องเขียน Project Financial Return ออกมาด้วย เพราะอะไรฮะ เพราะเขาต้องคืนแบงค์ อ้าว เขียนให้แล้วเหรอ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดมา อาจจะเยอะนิดนึงแต่ผมเขียนไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนพวกเราเนี่ยไปปรับใช้ตามแต่ความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนนะครับนี่คือแผนธุรกิจของเราเอาอย่างเข้าใจง่ายๆก็คือว่า เราจะเขียนแผนให้ทุกคนมีรายได้เกิน 50,000 เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีระบบปฏิบัติการให้แต่ทั้งหมดให้ตั้งอยู่บนหลักการนี้ครับ ยิ่งให้ยิ่งได้เหมือนกับผมกำลังส่งมอบความสำเร็จให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าผมส่งมอบความสำเร็จให้เพื่อนๆได้มากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งได้ แล้วเพื่อนก็ไปส่งต่อให้เพื่อนอีกนะครับ แต่ ต้องทำในลักษณะ ให้รู้จักความพอเพียงเพราะยิ่งพอยิ่งรวยนะครับถ้าเรา โลภหรือเราอยากจะรวยเร็วเกินไปเนี่ย มันจะ out of control เราจะบริหารไม่ได้นะครับเมื่อเราบริหารไม่ได้ลักษณะมันไม่เป็นอุตสาหกรรมละ เรากำหนดผลลัพธ์แล้วเราไม่สามารถจะจัดส่งได้ตรงตามระยะเวลาเราพังนะครับนั่นเป็นทางการค้าอื่นนะครับแต่ในเรื่องของ การทำงานตรงนี้เนี่ย เนื่องจากเราเองเนี่ยเราใช้เทคนิคแบบผสมผสานนะครับมาทำตลาดเพราะฉะนั้นผมจะมี limit ในการ ทำงานนะครับ ไม่ให้ฟุ้งนะครับเติบโตแบบไร้ทิศทางไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานในแต่ละส่วนเนี่ย ขอให้เชื่อนะครับเชื่อในระบบปฏิบัติการแต่ละส่วนว่าเราถูก วางแผนไว้อย่างดีแล้ว ตอนท้ายเนี่ยนะครับผมมีบทเสริมนะกันเป็นมุมมองให้พิจารณาเพิ่มเติมในเรื่องของ Attraction marketing เขาบอกว่า ทำธุรกิจแบบโอสคูลแบบเก่าๆทำเครือข่ายเนี่ย ล้มเหลว 99% แต่ปรากฏว่าคนย้ายมาทำโลกออนไลน์นะครับ สถิติออกมาว่าล้มเหลว 97% ถ้าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยผมเลิกเลยนะครับผมไม่เอาด้วยทั้งสองอย่างเลย แล้วยังมาว่าผมเป็นคนล้มเหลวอีกผมรับไม่ได้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเราคงรับไม่ได้นะครับคนที่ทำธุรกิจ mlm มาแค่มันยังไม่สำเร็จไม่ใช่ล้มเหลวยังทำต่อเพียงแต่ตอนนี้บังเอิญมาเจอผม ก็เลยได้ แง่คิดมุมมองเพิ่มเติมนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับขอให้วิเคราะห์ให้ถูก ขอให้วิเคราะห์แล้วตรงกับจริตเราตรงกับความสามารถตรงกับศักยภาพเรานะครับแนวคิดไหนก็ทำได้นะครับเพียงแต่แนวคิดผมเนี่ย มีเจตนารมณ์ว่าจะสร้างคนให้มีรายได้เกิน 50,000 ตลอดชีพเพราะนั้นผมต้องเตรียมงานให้เขาเยอะมาก นะครับแล้วก็ทำงานด้วยใจ 100% เลยนะครับ ว่าต่อนะครับตรงนี้เนี่ยใน Attraction marketing เนี่ยจะมีหลักๆอยู่ว่า 1 คือคุณต้องใช้ Email Marketing เป็นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ ซอฟต์แวร์ GetResponse นะครับ แล้วก็ทั้งที่2คือว่าคุณต้องเขียนเว็บ WordPress เป็นนะครับเว็บบล็อกเนี่ยฮะอาจจะเป็นบล็อกเกอร์ก็ได้นะครับอันที่3ก็คือว่าคุณต้องทำ online marketing หรือ social marketing เป็น นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมมีสอนอยู่แล้วล่ะนะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าสอนนะบางทีมันหลุดออกมา แล้วก็บอกว่าตรงนี้เข้ามาแก้ไขปัญหา คนทำ mlm ให้ประสบความสำเร็จเหรอ ไม่ใช่นะครับ แก้ได้แค่บางส่วนในเรื่องของการหาคนจากภาคออนไลน์นะครับ ซึ่งหาได้เขา จะมาเป็นหน่วยหนึ่งของเราหรือเปล่านะเราอาจจะปิดการขายได้หรือไม่นะครับ อันนั้นต้องอยู่ว่าเรามีอะไรที่จะ offer ซึ่งตรงนี้ ไม่มีตำราเขาสอนนะครับ ว่าคุณจะปิดการขายคุณต้องมีอะไร offer บ้าง นะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ จะเข้าใจยากนะครับ เพราะว่าถ้าคนทำการตลาดภาคออฟไลน์มาก่อนเนี่ยสามารถจะอธิบาย marketing ได้แบบนี้เลยนะฮะแบบที่ผมกำลังจะอธิบายว่า การตลาดเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วคือ 4P ใช่ไหมฮะ แต่ P ที่เป็น Attraction marketing เนี่ยเป็น P ที่1นะครับ Email Follow up เนี่ยอยู่ในกระบวนการของการเปิดใจ นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะพัฒนารูปแบบของการเปิดใจเนี่ยให้เกิดเป็น relation นะครับ relation marketing เลยล่ะ แล้วปิดการขายได้ ถ้าเรามีทักษะมากพอนะครับ P2 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ place หรือว่าพื้นที่ในการที่เขาจะพบเรานะฮะหรือพื้นที่การขายก็ตามเนี่ยซึ่งตอนนี้เราไม่มีที่อื่นนอกจากเว็บ แล้วเราก็ใช้เว็บบล็อกใช่ไหมครับเพราะ P3 product ถ้าเราไม่ได้ขายสินค้า เจตนารมณ์ของเราคืออะไรฮะขายสิทธิประโยชน์หรือบริการหรือการชวนเข้าร่วมธุรกิจ เพราะนั้น Product เราไปอยู่ที่ P3 ส่วน P4 เนี่ยเรื่อง pricing ถ้าคุณกำหนดมูลค่าความสำเร็จในการเชิญชวนคนนะฮะอาจจะเป็นชุดสตาร์ทในการที่เข้าร่วมธุรกิจนะครับ อาจจะกี่สตางค์ก็แล้วแต่นะครับ นั่นคือมูลค่าในการเริ่มต้น สำหรับผมเนี่ยมองว่ามูลค่าการเริ่มต้นคือว่าเราต้องได้เขา ทั้งความเข้าใจและจิตใจด้วย นะครับ ซึ่งมูลค่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้นับเป็นเงินนะครับ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะจริงใจ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูในอีเมล follow up ของผมจะรู้ว่าเนื้อหาในการทำงานของผมชัดเจนแต่แตกต่างนะครับ พอเราทำ Attraction marketing เป็นแล้วเนี่ยนะครับ เรารู้จักการสร้าง traffic และคนเริ่มเห็นเราแล้ว พอเห็นเราแล้ว ก็เริ่มอยากติดต่อเรานะครับ ก็มีช่องกรอกเรียกว่า web form ให้นะครับ พอเขากรอกใน web form แล้วเนี่ย email marketing หรือว่าอีเมล follow up มันก็จะทำงานนะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะส่งจดหมายไปถึงเขา ส่งไปทำไมครับ ส่งไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตำราต่างประเทศเขาก็คือว่าสร้างความสัมพันธ์เสร็จแล้ว คุณก็อาจจะส่งอีเมลไป นะครับ โดยเป็นส่วนตัวหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยติดต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เกิด การเชื่อมสัมพันธ์ แล้วก็ อาจจะพบเราได้ทั้งในแฟนเพจทั้งในเว็บบล็อกนะครับ หลังจากตรงนั้นแล้วเป็นยังไง หลังจากตรงนั้นแล้ว ก็เริ่มที่จะ สู่กระบวนการขาย เห็นไหมครับ เริ่มสู่กระบวนการขาย นี่คือ 1 วงจรนะครับ 1 วงจรก่อนเข้าสู่กระบวนการขาย ตรงนี้เราต้องเข้าใจชัดเจนแล้วนะครับพอเราเข้าใจแล้วง่าย คราวนี้มาดูว่า Attraction marketing ที่ผมวางไว้เนี่ย ผมทำอะไรกับมันบ้างนะครับ อย่างแรกคือผมสร้างแคมเปญไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็สร้างอีเมล follow up ให้ พอสร้างอีเมล follow up ให้ปุ๊บ กระบวนการขายมันมีอะไร เราเอาเข้ามาตรงนั้นเลย อยู่ในกระบวนการเปิดใจ เพราะฉะนั้นอีเมล follow up อยู่ที่กระบวนการเปิดใจ แต่กระบวนการขายเนี่ยมันจะมี fact finding นะครับ ค้นหาข้อเท็จจริง หรือว่าความเหมาะสมหรือว่า segment นะครับ เสร็จแล้วเรานำเสนอจะได้ตรงกับ segment ที่เราค้นพบใช่ไหมครับ จากการนำเสนอแล้วเนี่ยบางครั้งมีข้อโต้แย้งเราต้องสลายข้อโต้แย้งหรือตอบข้อโต้แย้ง ให้เขามีความรู้สึกพอใจนะครับ หลังจากนั้นค่อยไปสู่กระบวนการปิดการขายนะฮะ ตอนนี้พอมองออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการดึงดูดเนี่ยมันเป็น step แรกนะครับ การปิดการสมัครนั้นเป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะไม่ขายในช่วงของการเปิดใจนะฮะ ตรงนี้ก็เชื่อว่าทุกคนฟังแค่นี้เข้าใจง่ายนะครับ เรามาดู Attraction marketing ระดับโปรกันดีกว่า เขาอาจจะเห็นเรานะครับ จากเว็บที่เราโปรโมทออกไป หรืออาจจะเป็นเว็บเพจนะครับ หรือเป็นช่องกรอกที่เราติดไว้ในเว็บของเราก็ตามเนี่ยนะครับ เมื่อเขาเห็นแล้วว่าอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เองเหรอ ยังมีอะไรดีอีกล่ะ นี่ไงครับ เรามีอะไรดีที่จะดึงดูดเขาอีก เราจะมี Attraction Package ที่ทำให้เขาเอาไปทำงานง่ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาทำงานสำเร็จแล้ว เรายังมีหลักสูตรมหัศจรรย์ซึ่งจะมาสร้างเป็นกิจการให้เขาได้อีกนะครับ และเรายังมีหลักสูตรในการขยายกิจการของเขาได้ในเวิร์กช็อปอีก โอ้ใครล่ะเนี่ย ผมก็เชื่อว่าตอนนี้หัวจิตหัวใจของเพื่อนๆ เหมือนกับเสือดาวตัวนี้แล้วล่ะ มีความเชื่อมั่นว่าจะบุกไปข้างหน้า ได้อย่างไม่เกรงกลัวอะไร ผมให้กำลังใจนะครับ สุดยอด คุณสำเร็จแน่นอนนะครับ Action Now ตอนนี้ก็จะหมดเมนูนี้แล้วสิ เมนูหน้าเนี่ยจะเป็นเมนู A3 นะครับ จะเป็นเรื่องของแนวคิดที่สำคัญที่สุด แล้วมาสร้างความปลอดภัยให้เพื่อนๆ เมนูหน้านี้ต้องดูนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำธุรกิจเดียวกับผมก็ตามนะครับ แต่เราต้องปลอดภัย เดี๋ยวมาดูวิธีการที่ผมแนะนำความปลอดภัยให้นะครับ สวัสดีครับ